คาถาบูชา หลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาติหาลิกัง มังคละจินตาลามะ พุทธ ปาติมากะลัง ปูชามิหัง ยาวะชีวันจะสุกัมมิโก สุขะปฏิทายะ แคล้วคลาด ปลอดภัย หายป่วย หายไข้ ค้าขายร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง นะโมพุทธายะ